สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงมาบางปอนค่ะ วันนี้แม่เวียงอยู่ไกลตลาดเนาะ นอนเล่นนั่งเล่นอยู่ก็อยากกินขนม ก็ได้คิดพ้อมันเทศมีอยู่สามหัว <laughs> ก็ได้ไหมหนึ่ง หนึ่งละสิมาเฮ็ด มาเฮ็ดขนมไข่ ไข่ไข่นกกระทา จะทำขนมไข่นกกระทากินค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆตลาดเนาะสิบบาทยี่สิบบาทเราก็เดินไปตลาดไปซื้อกินได้แล้วเนาะ อันนี้ ห่างจากตลาดสามกิโลค่ะ นู่นแหละ เหมือนที่แม่เวียงจะเดินไปร้านโทรศัพท์จะเดินไปธนาคารธนาคาร เดินไปตลาดก็สามกิโล ไปกลับก็หกกิโลเข้าไปแล้ว จากนั้นก็ อยากกินขนมก็ทำกิน ตอนแรกว่าจะทำ ว่าจะทำขนมฝักบัว แต่พอดีแป้งข้าวเจ้าหมด ยังไม่ได้ไปตลาดยังไม่ได้ซื้อมาไว้ ก็เลย นึกได้ว่ามีมันเทศอยู่สามหัว แหละ เรื่องก็เลยจะทำขนมไข่นกกระทาหรือว่าไข่เต่าอันเดียวกัน ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ไม่ได้ไม่ใส่น้ำตาลเยอะ ช้อนเดียวพอ มันสามหัว แป้งมันสัก แล้วแต่จะใส่แป้งมันใส่น้อยใส่มากก็ได้ แต่ถ้าใส่มากเกินไปมันก็จะไม่มี มันก็จะไม่มีเนื้อมันก็จะมีแต่เนื้อแป้ง แล้วก็กะเอาพอประมาณนะคะ ที่ตวงมันก็มีให้ตวงอยู่หรอกแต่ไม่มีขี้เกียจตวงไง ทำนิดๆหน่อยๆก็เลยขี้เกียจตวง ไปใช้กะเอาเลย ถ้าทำจริงๆก็ตวงทุกอย่างแหละ ตวงแป้งตวงมัน ตวงแป้งตวงมันตวงน้ำตาลตวงกะทิ อันนี้แม่เวียงทำกินทำง่ายๆ ทำง่ายๆกินง่ายๆมันออกมาลักษณะไหนก็กินเลย <laughs> มันออกมาแบบไหนก็กินแบบนั้นเลย คือมันก็ไม่เกิน จะขาดจะเกินมันก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ถึงกับเป๊ะก็ได้ เออถ้าถ้าทำขายจะต้องเป๊ะ แต่นี่แม่เวียงทำกิน ไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไร ใส่ยากแท้ล่ะ จริงไม่ใส่ก็ได้นะทำกินเอง แต่กลัวดราม่า กะทิ อย่าใส่มากเดี๋ยวมันเหลวไปขี้เกียจเติมแป้งอีก เกลือ เกลือเล็กน้อย สักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ เวียงไปนั่งคลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนตอนปั้นเสร็จตอนทอดนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน